สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับครูโบนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ วันนี้เราจะมาต่อกันในเรื่องของซากดึกดำบรรพ์นะคะ เด็กๆทราบไหมคะว่าซากดึกดำบรรพ์คืออะไรแล้วก็มันเกิดขึ้นได้อย่างไร อ่า ก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวเราจะมารู้จักกันก่อนนะคะว่าซากดึกดำบรรพ์เนี่ยค่ะมันเกิดขึ้นได้อย่างไร สำหรับซากดึกดำบรรพ์นะคะก็คือจะเป็นซากพืชซากสัตว์หรือว่าร่องรอยของสิ่งมีชีวิตต่างๆในยุคโบราณนะคะที่เกิดการแปรสภาพด้วยกระบวนการทางธรณีวิทยานะคะแล้วก็เกิดการเก็บรักษานะคะไว้ในหินหรือว่าชั้นหินจากการสะสมแล้วก็การทับถมของตะกอนนะคะ ซึ่งซากดึกดำบรรพ์เนี่ยค่ะเขาจะเกิดการทับถมกันหรือว่าเกิดการประทับรอยของสิ่งมีชีวิตในอดีตจากนั้นก็จะเกิดการผ่านกระบวนการเปลี่ยนแปลงทางธรรมชาติต่างๆนะคะจนทำให้กลายเป็นโครงสร้างของซากหรือว่าร่องรอยของสิ่งมีชีวิตอย่างเช่นรอยเท้าของไดโนเสาร์เป็นต้นนะคะ อ่ะ เราจะมาดูประเภทนะคะของซากดึกดำบรรพ์กันอย่างเช่นนะคะซากดึกดำบรรพ์นะคะของสัตว์อย่างเช่นป่าเนี่ยค่ะจะเป็นรอยนะคะ รอยของสิ่งมีชีวิตในโบราณนะคะที่เกิดการนะคะทิ้งรอยไว้ให้เราได้ศึกษากัน หรือจะเป็นซากดึกดำบรรพ์ของพืชนะคะก็คือใบไม้นะเช่นใบไม้ ซากดึกดำบรรพ์ของนะคะอ่าร่องรอยของสัตว์อย่างเช่น รอยเท้าของไดโนเสาร์นะคะ ทีนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าปัจจัยที่ทำให้เกิดซากดึกดำบรรพ์มีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกก็คือองค์ประกอบของสิ่งมีชีวิตอ่า องค์ประกอบของสิ่งมีชีวิตก็คืออะไรคะเมื่อสิ่งมีชีวิตตายลงไปนะคะเมื่อสิ่งมีชีวิตตาย โครงร่างที่เป็นของแข็งนะคะอย่างเช่นพวกกระดูกต่างๆเนี่ยค่ะจะใช้เวลาในการย่อยสลายนานหากในกรณีนั้นนะคะมีการอ่า อ่ามีตะกอนนะคะมาปิดทับนะคะซากนั้นอย่างรวดเร็วทีเนี้ยค่ะก็จะยิ่งทำให้นะคะกลายเป็นซากดึกดำบรรพ์ได้ง่ายขึ้นอย่างเช่นพวกกระดูกฟันหรือว่ากระดองต่างๆนะคะ ปัจจัยที่สองก็คืออุณอุณหภูมินะคะอุณหภูมินะคะเมื่ออ่าบริเวณใดที่มีอุณหภูมิเย็นจัดหรือว่าแห้งจัดนะคะแห้งแล้งจัดเนี่ยค่ะ จะทำให้เชื้อจุลินทรีย์ค่ะไม่สามารถเจริญเติบโตได้ซึ่งซากของสิ่งมีชีวิตบางชนิดจึงรอดพ้นจากการย่อยสลายของจุลินทรีย์ต่างๆได้นะคะ ปัจจัยที่สามก็จะเป็น ระยะเวลาของการทับถมกัน ซึ่งระยะเวลาที่ตะกอนเกิดการทับถมกันบนลงซากของสิ่งมีชีวิตนะคะ เขาจะต้องเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ จึงทำให้เชื้อจุลินทรีย์ค่ะต่างๆไม่สามารถย่อยสลายซากของสิ่งมีชีวิตได้ทัน จึงทำให้เกิดเป็นรอยหรือว่าเป็นซากดึกดำบรรพ์นั่นเองค่ะ เรามาดูนะคะการเกิดซากดึกดำบรรพ์ต่างๆนะคะ อย่างเช่นข้อที่หนึ่งการเกิดซากดึกดำบรรพ์แบบซากกลายเป็นหิน เขามีกระบวนการยังไงอ่ะ เริ่มแรกนะคะ เรามาดูเริ่มแรกก่อน <coughs> สิ่งมีชีวิตนะคะเมื่อตายแล้วนะคะ จะถูกพัดพาลงไปใต้น้ำนะคะ ถูกพัดพาลงไปใต้น้ำทำให้ถูกฝังอยู่ในชั้นของตะกอนนะคะ ชั้นของตะกอนถูกฝังไว้ ถัดมานะคะ ส่วนที่นะคะส่วนอ่อนที่เน่าเปื่อยก็จะสลายไปอย่างเช่นพวกเนื้อนะคะ จนจะเหลือแต่โครงร่างนะคะ อย่างเช่นพวกกระดูกต่างๆนะคะ เมื่อเวลาผ่านไปนะคะ แร่ธาตุจะมีการซึมนะคะ มีการซึมเข้าไปนะคะ สะสมตามโครงร่างของสัตว์เหล่านี้ค่ะ ทีนี้เมื่อเวลาผ่านไปนะคะหลายล้านปี ตะกอนดินแล้วก็โครงร่างของสัตว์เนี่ยค่ะ เขาจะเกิดการแปรสภาพแล้วกลายเป็นหินนะคะ อันนี้ก็คือจะเกิดกลายเป็นซากดึกดำบรรพ์นะคะ ซึ่งเกิดจากซากดึกดำบรรพ์นะคะ กลายเป็นหินนั่นเองค่ะ เนี่ยคือจะเป็นตัวอย่างนะคะของซากดึกดำบรรพ์แบบซากกลายเป็นหินของซากนะคะดึกดำบรรพ์ไดโนเสาร์นะคะ ต่อมานะคะ อันที่สองก็จะเป็นการเกิดซากดึกดำบรรพ์แบบรอยอ่าแบบรอยพิมพ์แล้วก็แบบรูปหล่อ มีกระบวนการยังไงนะคะ เรามาดูกันเริ่มแรกนะคะ เมื่อสิ่งมีชีวิตตายลงไปนะคะ สิ่งมีชีวิตตายลงไป ส่วนที่แข็งของสิ่งมีชีวิตเขานะคะ จะถูกฝังไว้ในตะกอนนะคะ อย่างเช่นพวกโคลนหรือว่าทรายต่างๆและเมื่อเวลาผ่านไปนะคะ เมื่อเวลาผ่านไปส่วนที่แข็งนะคะ ก็จะเกิดการย่อยสลายเหลือแต่รอยของสิ่งมีชีวิตนั้นนะคะ เกิดการย่อยสลายไปนะคะ เหลือแต่รอยของสิ่งมีชีวิตนั้นนะคะ เป็นซากดึกดำบรรพ์แบบรอยพิมพ์นั่นเอง ทีนี้นะคะ เมื่อแร่ต่างๆเข้าไปตกผลึกในรอยพิมพ์นะคะ เข้ามาตกผลึกในรอยพิมพ์นี้ค่ะ ก็จะกลายเป็นซากดึกดำบรรพ์แบบรูปหล่อนะคะ ตัวอย่างนะคะ ซากดึกดำบรรพ์แบบรอยพิมพ์หรือว่าแบบรูปหล่อนะคะ จะเป็นซากดึกดำบรรพ์ของรอยเปลือกหอยนะคะ เนี่ยค่ะ ต่อมาประเภทที่สามนะคะ การเกิดซากดึกดำบรรพ์แบบร่องรอยกลายเป็นหิน มีกระบวนการเกิดยังไงนะคะ อย่างเช่นสิ่งมีชีวิตนะคะ เขาทิ้งร่องรอยเอาไว้อย่างเนี้ยค่ะ เขาทิ้งร่องรอยของเขาเอาไว้ และเมื่อเวลาผ่านไป อ่า เมื่อเวลาผ่านไปร่องรอยก็จะถูกฝังไว้ใต้ชั้นอาตะกอนนะคะ ร่องรอยจะถูกฝังไว้ไว้ใต้ชั้นตะกอน จนกลายสภาพเป็นหิน ทำให้เกิดเป็นซากดึกดำบรรพ์เนี่ยค่ะ ตัวอย่างนะคะ ซากดึกดำบรรพ์แบบร่องรอยกลายเป็นหิน อย่างเช่นรอยเท้าของไดโนเสาร์นะคะ ต่อมานะคะ การเกิดซากดึกดำบรรพ์แบบคงสภาพนะคะ การเกิดซากดึกดำบรรพ์แบบคงสภาพจะเกิดจากการที่นะคะ สิ่งมีชีวิตนะคะ เขาถูกคงสภาพจากตัวกลางที่แตกต่างกัน อย่างเช่น ช้างแมมมอสนะคะ คงสภาพด้วยน้ำแข็ง อย่างเช่นในสภาพอากาศที่หนาวเย็นนะคะ หรือว่าแมลงนะคะ ถูกคงสภาพด้วยยางไม้หรือว่าอำพันนะคะ อันนี้ตัวอย่างของซากแมลงนะคะ ที่ถูกคงสภาพไว้ในอำพันนะคะ ทีนี้เรามาดูประโยชน์ของซากดึกดำบรรพ์นะคะ ว่าเขามีประโยชน์ยังไงบ้างนะคะอ่ะเริ่มแรกนะคะ ประโยชน์ก็คือ เขาจะมีประโยชน์นะคะ จะเป็นข้อมูลที่ใช้ในการสันนิษฐานนะคะ เกี่ยวกับถิ่นกำเนิดแล้วก็วิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตนะคะ และยังสามารถใช้ระบุอายุของหินในบริเวณที่พบซากดึกดำบรรพ์ด้วยนะคะ จะเป็นตัวอย่างในการคาดคะเนว่าบริเวณนั้นอาจจะมีแหล่งแร่หรือว่าแหล่งถ่านหินหรือว่าแหล่งน้ำมันนะคะ ซึ่งเราจะสามารถนำนะคะ พวกแร่หรือว่าน้ำมันนั้นมาใช้ประโยชน์ได้นะคะ หรือจะเป็นนะคะหลักฐานอีกอย่างหนึ่งเพื่อช่วยให้เรานะคะบอกถึงสภาพแวดล้อมแล้วก็สภาพภูมิอากาศในอดีตนะคะว่าในขณะที่สิ่งมีชีวิตนั้นเกิดนะคะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะสำหรับประโยชน์ของซากดึกดำบรรพ์ค่ะ ทีนี้เรามารู้จักกับซากดึกดำบรรพ์ที่พบในประเทศไทยมีอะไรบ้าง ซึ่งในประเทศไทยของเราเองนะคะ ก็มีการค้นพบซากดึกดำบรรพ์เช่นกัน ก็จะมีอยู่หลายที่แล้วก็มีการกระจายอยู่ในหลายจังหวัดในประเทศไทยของเรานะคะ อย่างเช่น ซากดึกดำบรรพ์ของหอยขมนะคะ จะอยู่ที่จังหวัดลำปางนะคะ ไม้กลายเป็นหินอยู่จังหวัดตราด อ่า อยู่จังหวัดตราดนะคะ สุสานหอยนะคะ แหลมโพจะอยู่ที่ กระบี่นะคะ ถัดมาก็จะเป็นฟันกรามของช้างนะคะ สเตโกดอนนะคะ จะอยู่ที่จังหวัดสตูลนะคะ ซากดึกดำบรรพ์ไดโนเสาร์นะคะ ไดโนเสาร์อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นเนาะ รอยเท้าของไดโนเสาร์ที่เดินสองขาเนี่ยค่ะ จะอยู่ที่จังหวัด เลยนะคะ โอเคนะ และนี่ก็จะเป็นซากดึกดำบรรพ์ที่พบในประเทศไทยของเราค่ะ โอเคนะคะ เราจะมาสรุปกันอีกรอบนึงนะคะว่าซากดึกดำบรรพ์คืออะไร แล้วก็เกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะสำหรับซากดึกดำบรรพ์ก็คือซากพืชซากสัตว์หรือว่าร่องรอยของสิ่งมีชีวิตต่างๆในยุคโบราณที่ถูกแปรสภาพด้วยกระบวนการทางธรณีวิทยา แล้วก็ถูกเก็บสะสมไว้ในหินหรือว่าชั้นหินจากการสะสมแล้วก็การทับถมของตะกอนนะคะ ซึ่งซากดึกดำบรรพ์เนี่ยค่ะเกิดจากการทับถมกันหรือว่าการประทับรอยของสิ่งมีชีวิตในอดีต แล้วก็ผ่านกระบวนการแปลงกระบวนการเปลี่ยนแปลงทางธรรมชาติต่างๆ จนทำให้กลายเป็นโครงสร้างของซากหรือว่าร่องรอยของสิ่งมีชีวิตนะคะ เราจึงเรียกว่าเป็นซากดึกดำบรรพ์นั่นเองค่ะ โอเคนะคะสำหรับในชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูก็จบไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ